รถขุดตีนตะขาบรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังระดับโลก Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในเครื่องจักรที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการก่อสร้างของประเทศไทยในปีนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถขุดขนาดกลางที่มาพร้อมพลัง ประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิงที่เหนือชั้นอย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับงานหนัก งานดินหรือโครงการขนาดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า ห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเรื่องความทนทานและความรวดเร็วในการทำงาน โครงสร้างของตัวรถใช้เหล็กเกรดสูงที่ผ่านการทดสอบความแข็งแรงในทุกสภาวะการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานขุดดินทั่วไปงานเหมืองหรืองานถมดินขนาดใหญ่เครื่องยนต์ ดี ซี เจ ของ Volvo ขนาด ห้า ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้การขุดในพื้นดินแข็งหรือดินเหนียวเป็นเรื่องง่าย หนึ่งในจุดเด่นของ อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี คือระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองการเคลื่อนไหวของผู้ควบคุมได้อย่างแม่นยำ การเคลื่อนไหวของบูมและอาร์มมีความนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ทำให้สามารถควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือบริเวณที่ต้องการความละเอียดสูง ระบบควบคุม Smart Control ยังช่วยจัดสรรพลังงานให้เหมาะสมกับน้ำหนักงาน เพื่อประหยัดน้ำมันได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ในส่วนของห้องโดยสาร Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ควบคุมอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้แนวคิด Human Center Design เบาะนั่งแบบลมปรับระดับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบกันสะเทือนลดแรงสั่นสะเทือนที่อาจเกิดจากพื้นผิวขรุขระ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด แปด นิ้วแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์หรือโหมดการทำงานนอกจากนี้ยังมีระบบบลูทูธและช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับผู้ควบคุมที่ต้องการฟังเพลงระหว่างทำงาน ด้านความปลอดภัย Volvo ยังคงใส่ใจในทุกรายละเอียดรถรุ่นนี้ติดตั้งระบบ อาร์ โอ พี เอส และ เอฟ โอ พี เอส เพื่อป้องกันแรงกระแทกจากด้านบนและด้านข้าง รวมถึงมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์เตือนการชน ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบคันได้อย่างชัดเจนแม้ในพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางเยอะ ระบบเบรกและวาล์วควบคุมแรงดันได้รับการออกแบบให้ตอบสนองได้รวดเร็ว ป้องกันอุบัติเหตุในทุกสถานการณ์ เมื่อพูดถึงสมรรถนะในการทำงานจริง Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถขุดได้ลึกสุดถึง หกจุดเจ็ด เมตร และมีระยะเอื้อมขุดสูงสุดกว่า เก้าจุดเก้า เมตร เหมาะสำหรับงานถมงานขุดดินงานปรับพื้นที่และงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศไทยตัวรถมีน้ำหนักปฏิบัติงานประมาณ ยี่สิบ ตัน แต่ยังคงเคลื่อนที่ได้คล่องตัวด้วยระบบตีนตะขาบที่ได้รับการออกแบบให้กระจายน้ำหนักอย่างสม่ำเสมอ ไม่ทำลายพื้นผิวงาน ระบบบำรุงรักษาเป็นอีกหนึ่งจุดที่ Volvo ทำได้ดีมาก อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี มาพร้อมฝาครอบเครื่องที่เปิดได้กว้างทุกด้าน ทำให้สามารถเข้าถึงจุดตรวจเช็คได้ง่าย มีระบบเตือนอัตโนมัติเมื่อถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หรือกรองไฮดรอลิก และยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับแอป Volvo Car Track เพื่อดูสถานะการใช้งาน และประวัติการบำรุงรักษาแบบออนไลน์ได้ทุกเวลา เหมาะมากสำหรับบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ต้องดูแลเครื่องจักรหลายคัน ดีไซน์ภายนอกของ Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของ Volvo อย่างชัดเจนตัวถังสีเหลืองเข้มเงางามพร้อมโลโก้ Volvo สีดำขนาดใหญ่ด้านข้างบูมและอาร์มถูกเคลือบกันสนิมด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานแม้อยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้นแบบประเทศไทย ไฟหน้า แอล อี ดี สองดวงให้แสงสว่างครอบคลุมพื้นที่ทำงานได้กว้างขึ้น เหมาะสำหรับการทำงานกลางคืนหรือพื้นที่แสงน้อย พูดถึงเรื่องราคาและความคุ้มค่า Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า จัดว่าเป็นรถขุดที่ให้ความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและอายุการใช้งาน การประหยัดน้ำมันต่อชั่วโมงของรุ่นนี้ถือว่าดีเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนระยะยาว อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายจาก Volvo Thailand ที่ครอบคลุมทั่วประเทศพร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญและอะไหล่แท้ที่จัดส่งรวดเร็ว ในภาพรวมแล้ว Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถขุดที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะกับทุกงานก่อสร้างในประเทศไทย ตั้งแต่งานโครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงงานอุตสาหกรรมหนัก ใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่เชื่อถือได้และคุ้มค่าในระยะยาว บอกเลยว่า อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวฉบับเต็มจากช่อง Car Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมก่อนใครทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ รถขุดตีนตะขาบรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังระดับโลก Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในเครื่องจักรที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการก่อสร้างของประเทศไทยในปีนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถขุดขนาดกลางที่มาพร้อมพลัง ประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิงที่เหนือชั้นอย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับงานหนัก งานดินหรือโครงการขนาดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า ห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเรื่องความทนทานและความรวดเร็วในการทำงาน โครงสร้างของตัวรถใช้เหล็กเกรดสูงที่ผ่านการทดสอบความแข็งแรงในทุกสภาวะการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานขุดดินทั่วไปงานเหมืองหรืองานถมดินขนาดใหญ่เครื่องยนต์ ดี สี่ เจ ของ Volvo ขนาด ห้า ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้การขุดในพื้นดินแข็งหรือดินเหนียวเป็นเรื่องง่าย หนึ่งในจุดเด่นของ อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี คือระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองการเคลื่อนไหวของผู้ควบคุมได้อย่างแม่นยำ การเคลื่อนไหวของบูมและอาร์มมีความนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ทำให้สามารถควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือบริเวณที่ต้องการความละเอียดสูง ระบบควบคุม Smart Control ยังช่วยจัดสรรพลังงานให้เหมาะสมกับน้ำหนักงาน เพื่อประหยัดน้ำมันได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ในส่วนของห้องโดยสาร Volvo อี ซี สองศูนย์ศูนย์ ดี ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ควบคุมอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้แนวคิด Human Center Design เบาะนั่งแบบลมปรับระดับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบกันสะเทือนลดแรงสั่นสะเทือนที่อาจเกิดจากพื้นผิวขรุขระ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด แปด นิ้วแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์หรือโหมดการทำงานนอกจาก